ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ที่เห็นก็คือปลาทูทอดนะครับ แบบนี้เราคงจะคุ้นตานะครับ แต่นี่เป็นปลาทูสดยังไม่ได้ลง เข่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวมันก็จะแหลมตามปกติไม่มีคอหักหน้างอนะครับ แต่ที่งานปลาทูอร่อยที่ท่าฉลอมเนี่ยเขามีเมนูปลาทูมากมายนะครับ มารู้จักเมนู หลากวิธีกับวิธีการปรุงการทำปลาทูกันดีกว่าครับ จากสมุทรสาคร
นี่ปลาทูทอด
ใช่ค่ะ
แล้ว อันนี้อะครับ อันนี้อะไรครับ
อันนี้ ส้มตำปลาทูค่ะ
อ๋อส้มตำปลาทู
อ่าแล้วก็นี่ห่อหมกปลาทูมีมีมีปลาทูทั้งนั้นแหละค่ะ
ห่อหมกปลาทู อันนี้อะครับ
แกงส้มปลาทูค่ะ
ต้มดอกแครใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะครับ
ผัดชาผัดชาปลาทูไหม
ผัดฉ่าค่ะ
ผัดฉ่าปลาทู
อันนี้ปลาทูสามรสค่ะ
อ๋อปลาทูสามรส
อันนี้ปลาทูทอดพริกไทยกระเทียม
ปลาทูทอดพริกไทยกระเทียม อันนี้อะครับ
อันนั้นก็ผัดฉ่า
ก็ผัดฉ่าเหมือนกัน นี่อะไร
ต้มยำ
ปลาทูต้มยำ
นั่นซาเตีย
อ๋อปลาทูต้มยำโบราณ
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรครับ
ต้มซาเตีย
ซาเตียคือ
เตียก็คือใส่เปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนิดหน่อย
ปลาทูต้มเค็มป่ะ
ไม่ไม่ถึงเค็มมันสามรส
ไม่ไม่ใช่ ซาเตียอ๋อปลาทู
อ่าซาเตียเขาเรียกซาเตีย
ซาเตีย
เพราะว่ามันใส่ซีอิ๊วใส่ส้มมะขามด้วยมันจะมีสามรสถ้าเค็มมันจะเค็มอย่างเดียวเค็มหวาน
ซีอิ๊วส้มมะขามเปรี้ยวเค็มหวานอืม
ใช่ซาเตียต้อง
ซาเตีย
ความจริงมันมีชื่อนะ
ซาก็สามนะเตียนี่ไม่รู้อะไรรสก็เลย ปลาทูชุบแป้งทอด
อันนี้ ที่ว่าเป็นนางเอก
อันนี้ขึ้นชื่อของที่นี่ครับ
ใช่ เป็นเป็นนางเอกเลย
อ๋อเป็นต้นตำรับที่นี่เลยใช่ไหมครับซาเตีย
ใช่ อ๋อรู้แล้ว ซาเตียนี่คือเป็นพระเอกที่นี่แหละ
ครับ
แล้วก็ข้าวต้มปลาทูคือนางเอก
อ๋อครับ
ลองลงมาข้าวต้มยำ
ครับอืม
เดี๋ยวเขาก็มีมาลงอีกแหละ
อ่าต้องซาเตียใช่ไหมขึ้นชื่อ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้จะอยู่กับนี่
เอาหัว เอาหัวไป
อันนี้คือปลาทูกับน้ำพริกนะ
อันนี้ชูชีใช่ไหมครับ
จูจีอันนี้ปลาทูกับน้ำพริก หิวไปใส่นู่นมันก็ได้
ขนม ขนมจีนน้ำยาปลาทู
อันนี้
อันนี้
อันนี้ตับ
ตับปลาทูนี่นะตัวเดียวได้ได้ได้ชิ้นเดียวนะคะ
ตับไตปลาทู
ตับตรงไหนครับเนี่ย
เพราะ ตับอยู่ตรงท้องมันนะคะ
ตัว ตรงท้องอะค่ะ
แล้วไอ้ที่เป็นกลมๆกระป๋องนี่เป็นอะไร
นั่นละนั่นละ
ตับไต
อ๋อตับไตเนี่ย
นั่นละไตมัน
ปลา
ฮะ
ค่ะใช่
ทูผัดขิงค่ะ
อ๋อ
ตัวหนึ่งจะมีชิ้นเดียวนะคะเพราะฉะนั้นเป็นหมื่นตัวเลยกว่าจะได้เนี่ย
ครับ อ๋อเป็นหมื่นตัวเลยตับไตปลาทูผัดขิง
หายากค่ะ ทานได้ทั้งตัว
อันนี้คั่วกลิ้ง
คั่วกลิ้งปลาทู
คั่วกลิ้งปลาทู
แพปลาทู
อันนี้อะไรครับ
ปลาทูต้มส้มค่ะ
ปลาทูต้มส้มนะฮะ
ยำปลาทู
อ่าอันนี้ต้มส้มต่างจากต้มยำ
ต้มยำต่างหากค่ะต้มส้มนี่มันออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานนำและเค็มตาม
อ่า ต้ม ต้มส้มนี่จะใส่อะไรไปครับ
ใส่กะใส่กะปิใส่กะปิใส่หอม
อ่าแล้วอะไรที่ทำให้เปรี้ยวครับ
ค่ะมะขาม
อ๋อมะขามนะครับ
น้ำ มะขามเปียกค่ะ
แล้วต้มยำก็คือมะนาว
ต้มยำก็ใส่บีบมะนาว
อ๋อครับ
นั่นปลาทูสับ
อันนี้คือ
ยำปลาทู
ยำปลาทูครับ อันนี้อะครับ
ซาเตียค่ะ
ซาเตียเหมือนกัน
อันนั้นส้มตำปลาทู
ครับ ส้มตำปลาทู
ส้มตำปลาทูค่ะ
นี่ทอดมันปลาทู
ทอดมันปลาทูค่ะ
ถ่ายของไม่ถ่ายคน
ปลาทูชุบแป้งทอด อันนี้เกี๊ยวปลาทูค่ะ
อ๋อเกี๊ยวปลาทู
ค่ะ
อันนี้อะครับเกี๊ยวกรอบ
อันนี้ก็เกี๊ยวกรอบเหมือนกันค่ะ
ไอ้กรอบๆนี่คือเป็นแป้งหรือเป็นอะไร
เป็นไม่ใช่
เนื้อปลาค่ะ
เนื้อปลาอ๋อนี่เป็นเนื้อปลา
ค่ะเป็นเนื้อปลาค่ะรีดให้บาง แล้วก็ห่อ
เนื้อปลาอะไรครับ
ค่ะ
เนื้อปลาอะไร
พวกพวกนี้เป็นเนื้อปลา
มันทำได้หมดอินทรีย์ปลาทูได้หมดแล้วแต่
อ๋อครับ
อ่า
ว่าใครเขาจะทำอาเชิญ
หัวหน้าเข้ามา
ครับ
เลยค่ะ
มาหัวหน้า
ไม่แล้วแต่ว่าบางคนเออบางเจ้าเขาทำปลาอะไร
อันนี้ครับปลาทูต้มเค็ม
ซาเตีย
อ๋อซาเต้เหมือนกัน